ได้อะไรบ้างคะพี่ ได้อะไรบ้างคะ
มึงแต่ถ้าเราทำมันจะเยอะเกินไปไหม ถ้ากูก็จะทำด้วย
เยอะตรงไหนไม่โอ้ฟิวเจอร์บอร์ดไก่มึง ก็โรต้านี่ค่ะเอาไปให้พี่ประเด
เราซื้อคนละแผ่นแล้วก็ยังไงวะ
มึงซื้อแผ่นเดียวก็ได้นะเพราะว่า
ก็ซื้อแผ่นเดียว แล้วก็แปะรวมกันเลย ฟิวเจอร์บอร์ดก็ใหญ่อยู่นะฟิวเจอร์บอร์ดฟิวเจอร์บอร์ด ขายหน่อยซื้อหน่อย
มันน่าจะมีแผ่นละ5 บาทอยู่นะ เขียนวันนี้เหรอหรือเริ่มวันไหน